สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็สวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ เราเจอกันในคาบสุดท้ายของวันนี้คือคาบที่4นะลูกนะคะคาบที่4เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบหนังสือมานะลูกนะเดี๋ยวผมต้องไปอยู่กับแฟนนะลูกนะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดค่ะลูกหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ หยิบมาค่ะน้องเปิดมาเลยลูกนะคะหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้ครูแฝดจะสั่งงาน นะคะครูแฝดจะสั่งงานผู้ปกครองค่อยส่งวันพรุ่งนี้ นะคะวิทยาศาสตร์ตัวนี้นะคะผู้ปกครองค่อยส่งพรุ่งนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้มันมีงานเยอะแล้ว มีทั้งคณิต มีทั้งภาษาไทยนะคะเพราะฉะนั้นวิทย์ตัวนี้ส่งพรุ่งนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าผู้ปกครองท่านใดเสร็จนะคะให้ส่งได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติน้องทำไม่เสร็จในวันนี้ก็ส่งในวันพรุ่งนี้เพราะคุณครูถือเป็นคะแนนนะคะ รบกวนนะคะผู้ปกครองจดไว้เลยนะคะในหน้าที่54กับ55ค่ะ54กับ55นะคะคุณครูแฝดจะขอเก็บเป็นตัวชี้วัดนะคะหน้า54นะคะหน้า54หน้า54กับหน้า55นะคะ หน้า54กับหน้า55รบกวนให้ผู้ปกครองให้น้องทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่งครูเพื่อเก็บคะแนนนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเดี๋ยวครูแฝดจะส่งไปในไลน์ห้องด้วยนะเดี๋ยวให้น้องๆบอกแม่เปิดนะลูกนะ ทำในหน้า54กับ55นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชี้วัด2ตัวชี้วัดชุดละ10คะแนน นะคะคุณครูต้องรีบเก็บแล้วเพราะว่ามันยังมีบางตัวที่มันยังไม่ได้เก็บนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูขอถือ2ตัวนี้คะแนน นะคะจากหนังสือวิทยาศาสตร์แบบฝึกหัด ในหน้าที่54กับหน้าที่55นะคะรบกวนให้ผู้ปกครองให้น้องทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วส่งลงไปในไลน์ส่วนตัวนะคะเอาไลน์ส่วนตัวนะคะ เป็นคะแนนนะคะ
คุณครูคะ
อย่างละตัว 2
ไหนคะ
อย่างละ10คะแนน2อันนี้ก็คือ20คะแนนนะคะ ส่วนในวันนี้งานที่ครูแฝกจะให้ทำนะคะก็คือ ให้นักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า หนังสือเดียวกันนะคะลูกหนังสือแบบฝึกหัดแล้วเปิดมาที่หน้า69ค่ะ เปิดมาที่หน้า69คือหน้านี้ เพราะเราเรียนวิทยาศาสตร์จบแล้วนะคะวิทยาศาสตร์ในเนื้อหาของเราก็คือเรื่องพืชเรื่องสัตว์เรื่องร่างกายเรื่องการทำความสะอาดร่างกายเราจบเรียนจบเนื้อหาแล้วนะคะวิชาวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่ครูแฝดจะให้น้องๆหนูๆทำคือหน้า69ให้นักเรียนวาดร่างกายของนักเรียน วาดเฉพาะรูปภาพของนักเรียนถ้านักเรียนเป็นนักเรียนผู้หญิงนักเรียนก็วาดรูปผู้หญิง นะคะไม่ต้องแจงมาว่าตาทำหน้าที่อะไรหูทำหน้าที่อะไรจมูกทำหน้าที่อะไรไม่ต้อง เพียงแค่หนูวาดรูปร่างกายของหนูคือวาดตัวหนูเองลงไป นะคะและพอหนูวาดเสร็จแล้วฟังนะคะข้างล่างให้หนูเขียนคำว่าเลขที่อยู่ข้างล่างด้วย นะคะ
อ๋อ
ดูนะคะในหน้าที่ 69หนังสือวิทยาศาสตร์
ในหนังสืออะไรคะ
หน้าไหนคะ
แบบฝึกหัดค่ะ นะคะหนังสือแบบฝึกหัดวันนี้ทำหน้า54กับ55อันนี้เป็นการบ้านแต่ว่าเป็นการสอบนะคะ ส่วนในคาบชั่วโมงวันนี้ก็คือให้นักเรียนเปิดหน้า69นะคะเขาให้เราวาดรูปของตัวเราเองร่างกายของเรานะคะไม่ต้องแจงอวัยวะไม่ต้องแจงว่าตาทำหน้าที่อะไรไม่ต้องแจงว่าหูทำหน้าที่อะไรแค่วาดรูปร่างกายของเราคือวาดเรามาหนึ่งรูปแค่นั้นเอง สมมุตินะคะเนี่ย สมมุติ นักเรียนก็วาดตัวของนักเรียนเองมีแขนมีขามีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ สมมุตินะคะเอาวาดแบบนี้ ใส่หูใส่ตาใส่จมูกให้เรียบร้อยนะคะแบบนี้ นะคะเนี่ยแบบนี้ แล้วระบายสีให้เรียบร้อยหลังจากนั้นข้างล่างให้น้องเขียนว่าเลขที่
หนูเลยเอาไปว่าบอกพี่ว่า
นักเรียนใส่เลขที่ลงไปในนี้ด้วยว่านักเรียนเลขที่เท่าไหร่ นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำในเวลานี้เลยแล้วส่งเลยนะคะอันนี้ส่งเลยส่วนหน้า54กับ55รบกวนให้ส่งพรุ่งนี้ก็ได้ แต่หน้านี้ให้ส่งเลยนะคะเพราะครูไฟจะได้ใช้เป็นตัวคะแนน นะคะเกี่ยวกับอวัยวะของเราและใส่เลขที่เดี๋ยววาดในคาบนี้เลย นะคะถ้านักเรียนผู้ชายนักเรียนก็วาด เป็นรูปผู้ชายถ้านักเรียนเป็นผู้หญิงนักเรียนก็วาดเป็นผู้หญิง
ว่าตัวเราคนเดียว
วาดตัวเราคนเดียว อย่าลืมใส่หูใส่คอใส่จมูกมาให้เขาด้วยนะลูกนะใส่หน้าตามาให้ด้วย และสำคัญคือใส่เลขที่ตัวนี้และระบายสีให้เรียบร้อยส่งในคาบนี้เลย นะคะส่วนการบ้านของนักเรียนก็คือไปทำหน้า54กับ55 2ตัวนี้ทำมาให้เรียบร้อยเพราะมันจะเป็นตัวชี้วัดในการสอบวิทยาศาสตร์พวกครูจะไปลงคะแนนให้ นะคะเอาทางบ้านเข้าใจไหมลูก ทางบ้านให้เสียงครูแฝดหน่อยเข้าใจ
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เข้าใจนะลูกนะหน้า54กับ55ไว้ทำค่อยส่ง ส่วนหน้าที่69จากหนังสือแบบฝึกหัดนะลูกนะให้น้องวาดรูปตัวนักเรียนแล้วระบายสีให้สวยงามใส่เลขที่มาให้ครูแฝดด้วยทำและส่งวันนี้เลย ส่วนในห้องทำส่งตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูแฝดจะได้ลงคะแนนให้นะลูก เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นงานของนักเรียนคือตอนนี้หยิบหนังสือวิทยาศาสตร์เปิดมาหน้า69แล้วจัดการวาดรูปตัวเรา วาดรูปตัวเราไม่ใช่วาดรูปน้อยนึงนะวาดเป็นตัวการ์ตูนเป็นก้างปลาไม่เอาวาดมาให้ดูดีหน่อยเพราะน้องอยู่ป.1 แล้วอ่ะน้องมาหนังสือไปทำเลย เอาไปทำเลยลูก ให้ลงมือวาดวาดแล้วส่งครูแฝดส่วนงานของน้องหน้า54กับ55คือการบ้านที่น้องเอาไปทำแล้วทำให้เรียบร้อยนะลูกนะทำให้เรียบร้อยแล้วส่งมาให้คุณครูแฝดเพื่อรับคะแนน
ทำ
เพราะฉะนั้นงาน
เล่มไหนคะ เล่มไหนคะหน้า54กับ 55
นะลูก เพราะว่าเราจบเนื้อหาแล้ว แบบฝึกหัดค่ะน้องแบบ
เล่มแบบฝึกหัดค่ะ
ฝึกหัดนะคะตอนนี้เราใช้แบบฝึกหัดเล่มเดียว นะคะ วิทยาศาสตร์จบเนื้อหาแล้วนะคะวิทยาศาสตร์จบเนื้อหาเพราะเราเรียนเรื่องพืชเราเรียนเรื่องสัตว์สิ่งรอบตัวเรานะคะร่างกายหน้าที่ของร่างกายต่างๆเราเรียนจบแล้ววิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูเก็บคะแนน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้งานของนักเรียนที่จะต้องส่งในเวลานี้เลยคือวาดรูปของตัวเราแล้วใส่เลขที่มาให้เรียบร้อยอย่าลืมนะคะใส่หน้าตามาด้วยใส่หูใส่คอใส่จมูกตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งเลยนะอันนี้ส่งนะคะเก็บคะแนนเป็น10คะแนนเกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อครูแฝดสั่งงานแล้วให้น้องทำงานนะคะทำอยู่ในห้อง เดี๋ยวครูแฝดออกจากห้องเลยนะคะ ไม่ทราบว่ามีผู้ปกครองท่านใดไม่เข้าใจอะไรบ้างไหมคะ
ครูคะไม่ต้องโยงเส้นใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลยค่ะให้วาดแค่รูปภาพอย่างนี้ นะคะวาดรูปภาพอย่างนี้ใส่หน้าตามาด้วยนะคุณแม่นะเพื่อคุณครูจะได้ทำเป็นหลักฐานในการให้คะแนนนักเรียนนะคะ
จ้า
เป็นคะแนนง่ายๆนะคะไม่ต้องโยงเส้นไม่ต้องบอกว่าตาทำหน้าที่อะไรนะคะเพราะว่ามันมีอยู่ในหนึ่งหน้า แล้วเดี๋ยวรบกวนนะน้องๆ แล้วเวลาผู้ปกครองส่งนะคะรบกวนนะคะส่งสองหน้านะคะส่งหน้าที่เราเคยทำไว้แล้วหนึ่งหน้ากับหน้านี้ที่วาดรูปนะคะเพราะเดี๋ยวเวลาครูให้คะแนนครูจะให้สองรูปเลยนะคะอันนี้ทำไว้แล้วหนึ่งหน้านะคะรบกวนเวลาส่งงานให้ส่งคู่กันแบบนี้นะคะให้ส่งคู่กันสองหน้านี้นะคะอ่ะนักเรียนมีเวลานั่งทำเลยลูกก็จะได้ส่งในห้องเลยลูก นะคะเพราะฉะนั้นในคาบนี้นะคะนักเรียนจะได้มีเวลาในการทำงานเดี๋ยวคุณครูขอออกจากห้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะแจ้งไปในไลน์ห้องอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่านักเรียนจบแล้วค่ะวิทยาศาสตร์จบเนื้อหาแล้วนะคะ ส่วนคณิตศาสตร์แจ้งไว้เลยนะคะพรุ่งนี้ครูแฝดขอสอบตัวชี้วัดการหาความสัมพันธ์นะคะคณิตศาสตร์พรุ่งนี้ นะคะพรุ่งนี้เราจะสอบคณิตศาสตร์ในเรื่องการหาความสัมพันธ์การหาตัวตั้ง นะคะของการบวกการหาตัวตั้งของการลบนะคะการหาตัวลบและการหาตัวบวกนะคะ
เช้า
ฉะนั้นรบกวนให้ผู้ปกครองได้เข้าเรียนพร้อมเพรียงกันนะคะเพื่อที่จะนักเรียนจะได้ทำการสอบ เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นในคาบนี้เดี๋ยวคุณแฝดขอออกจากห้องเลยนะคะเพื่อนักเรียนจะได้มีเวลาในการทำงานที่คุณครูแฝดได้สั่งไว้นะคะ ไม่ทราบว่ามีผู้ปกครองท่านใด มีข้อสอบถามอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะถ้าไม่มีคุณครูแฝดขอออกจากห้องก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
น้องทำเลยลูกอย่าให้ตัวเล็กเกินนะอย่าให้ตัวเล็กเกินลูกวาดให้ตัวใหญ่หน่อยนึง แล้วก็ระบายสีให้สวยแล้วเอามาให้ครูแฝดให้คะแนนเลยลูกเพื่อจะลงคะแนนเลย
คุณครูคะเสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วส่งเข้าในไลน์ครูแฝดได้เลยนะคะ
แม่ไปโรงเรียนค่ะ ต้นยอตอนเย็นเดี๋ยวแม่จะมาค่ะ